ไอ้ตัวที่ ทำความทุกข์เข้ามาสู่ใจเรานะ ตัวช็อตแรกนะ คือการไม่รู้ทุกข์ไม่รู้ว่ากายนี้ใจนี้คือตัวทุกข์ ช็อตที่สองพอไม่รู้ว่ากายนี้ใจนี้เป็นตัวทุกข์ก็เกิดความอยากอยากได้ความสุข อยากหนีจากความทุกข์นะ ทันทีที่ความอยากเกิดขึ้น นี่เราตัณหาเกิดขึ้นนะ สิ่งที่ตามมาเรียกว่าภพคือความดิ้นรนของจิต จิตที่ดิ้นรนนะไม่มีความสงบสุข เนี่ยจิตไม่ว่างละ ดิ้น กระทั่ง อยากให้จิตว่างนี่ก็อยาก แล้วก็พยายามแต่งจิตอย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้นคือการดิ้นรนปรุงแต่งจิต อันนั้นคือตัวภพ ความดิ้นรนปรุงแต่งการทำงานของจิตการสร้างกรรมของจิต ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วนะ ที่จิตมันปรุงขึ้นมาเป็นภพทั้งหมดละ